สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ คลิปนี้เนี่ยจะมาพูดถึง เจ็ด ประโยชน์ของข้าวโอ๊ตนะครับ ซึ่งที่ผมทำคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่อะไร เพราะว่าคลิปที่ผ่านมาผมเพิ่งทำคลิปกรดไหลย้อนแล้วก็ข้าวโอ๊ตนะครับผมว่าคนเป็นกรดไหลย้อนอ่ะกินข้าวโอ๊ตได้หรือเปล่า ระหว่างทำเนี่ยผมก็เจอประโยชน์เยอะแยะแล้วผมก็เลยทำแยกออกมาเลยดีกว่าอ่ะมา ข้อหนึ่งประโยชน์ของข้าวโอ๊ตนะครับหนึ่งช่วยบรรเทาอาการกรดไหลย้อนได้อ่ะก็แน่นอนอยู่แล้วเมื่อกี้เพิ่งทำคลิปไป เพราะว่าข้าวโอ๊ตเนี่ยมันมีไฟเบอร์ที่ช่วยย่อยครับผม มันพอเรากินอาหารที่มีไฟเบอร์ใช่ไหมกระเพาะของเราอ่ะลำไส้ก็ทำงานดีขึ้น และมันก็จะทำให้เราอ่ะย่อยอาหารได้ง่ายยิ่งกว่าเดิมครับผมอ่าเพราะว่าปกติคนที่เป็นกรดไหลย้อนอ่ะเราต้องหลีกเลี่ยงพวกอาหารที่มีกรดเยอะใช่ไหมแล้วก็ต้องกินอาหารพวกที่มีไฟเบอร์เพื่อที่มันเราย่อยง่ายครับผมถ้าหากเรากินสมมติเรากินสับปะรดใช่ไหมสับปะรดอ่ะมันก็ช่วยย่อยเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นการย่อยแบบว่าเพิ่มกรดในกระเพาะครับผม ดังนั้นก็กินข้าวโอ๊ตเพื่อช่วยย่อยดีกว่าอ่ะข้อที่สองครับผมมีแมกนีเซียมมีแมกนีเซียมที่ที่ช่วยสามารถบรรเทาอาการโรคซึมเศร้าแล้วก็โรคเครียดได้นะครับผมอ๋อนี่ดีมากเลยครับผมก็เคยเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนกันครับผมตอนที่ตอนแต่ว่าตอนที่เป็นโรคซึมเศร้าผมก็ไม่เคยกินข้าวโอ๊ตนะฮะกินยาหมอ อาจจะพูดทำไมเนี่ยอ่ะแต่ว่ามันมีส่วนช่วยจริงๆอืมข้อสามนะครับผมช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้เพราะมีไฟเบอร์อ่ะไฟเบอร์ก็บอกไปแล้วผมในข้อแรกซึ่งไฟเบอร์เนี่ยนอกจากทำให้ย่อยอาหารแล้วมันก็สามารถเอาน้ำตาลไขมันออกไปจากร่างกายได้เหมือนกันนะครับผมคือใช่พูดเจาะจงนะมันจะมีสารอย่างหนึ่งที่แบบช่วยย่อยใช่ไหมแล้วก็ช่วยพาแบบละลายไขมันละลายน้ำตาลเนี่ยออกไปด้วยอ่ะอ่าโอเคข้อที่สี่ครับผมลดความเสี่ยงการเป็นโรคหัวใจครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อไขมันลดออกจากตัวใช่ไหมโรคหัวใจมันก็มีมีส่วนในการลดไปด้วยครับผมลดไขมันก็ทำให้ความเสี่ยงจากโรคหัวใจลดไปด้วยอ่าข้อห้าครับผมมีสารต้านอนุมูลอิสระที่สามารถป้องกันโรคมะเร็งได้ทำให้ผมยิ่งพูดยิ่งหัวล้านเนี่ย <laughs> โอเคมากลับมาเรื่องกันต่อครับผมข้อหกนะครับผมอ่าข้าวโอ๊ตเนี่ยเป็นคาร์โบไฮเดรตคาร์โบไฮเดรตที่มีโปรตีนด้วยใครเล่นกล้ามอยู่เนี่ยมันก็จะสามารถช่วยในเรื่องของเพิ่มโปรตีนในร่างกายได้ปกติเรากินโปรตีนจากไข่ใช่ไหมจากไข่จากอกไก่แต่ว่าคาร์โบไฮเดรตอ่ะเอ้ยไม่ใช่ข้าวโอ๊ตมีคาร์โบไฮเดรตแล้วก็ยังมีโปรตีนที่มีประโยชน์ด้วยครับผมข้อเจ็ดข้อสุดท้ายแล้วข้าวโอ๊ตอ่ะทำให้เรารู้สึกอิ่มนานขึ้นพออิ่มนานขึ้นอ่ะก็ทำให้อยากอาหารน้อยลงทำให้ไม่กินจุกกินจิกถ้าเรากินตอนเย็นก็ยิ่งดีเลยครับผมมันจะทำให้เราไม่รู้สึกอยากกินอาหารก่อนนอนครับผมกินอาหารก่อนนอนก็เป็นโรคอ้วนโอ้ไม่พอเป็นกรดไหลย้อนอีกดังนั้นข้าวโอ๊ตเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้ผลไม้ที่แบบค่อนข้าง perfect พอสมควรแล้วครับผมสำหรับคนรักสุขภาพนะครับผมก็คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผมจริงๆแล้วส่วนใหญ่ผมทำคลิปเกี่ยวกับอาหารแล้วก็กรดไหลย้อนนะครับผมแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยพอแบบทำเรื่องข้าวโอ๊ตแล้วเออมันมีประโยชน์ค่อนข้างเยอะเลยทำคลิปมาแยกดีกว่าถ้าใครดูคลิปนี้เนี่ยแล้วมีประโยชน์คิดว่ามีประโยชน์ก็สามารถกดไลค์ได้ผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ